สวัสดีค่ะ ดูดวงตามราศีเกิดประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้เป็นของคนเกิดราศีมังกรค่ะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีมังกรค่ะ ระวางไพ่ไปทั้งหมดตามตำแหน่งแล้วก็เราก็จะอ่านตามความหมายของไพ่นะคะ ท่านที่เข้ามาชมก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะเราไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษค่ะ วันนี้เราจะดูเรื่องของการงานการเงินความรักและสุขภาพตามลำดับเช่นเคยค่ะ อ่า นะคะ เดี๋ยววางให้ ค่ะ ไพ่ก็ออกมาใช้ได้นะคะ คนมังกรในเดือนพฤษภาคมอ่ะ ชาวราศีมังกรคือตัวลัคนาของคุณดาวพระเสาร์นะคะ ก็ยังอยู่ตำแหน่งตนุตำแหน่งตัวเองเป็นเกษตร แต่ทีนี้ดาวพระเสาร์เขาจะทำมุมกับดาวพระอาทิตย์นะคะ ซึ่งมันจะเกี่ยวกับเรื่องของปุตตะเรื่องของโครงการใหม่ๆที่คุณอาจจะได้รับ จะดูที่ตำแหน่งแรกก่อน ไพ่อัศวิน อัศวินดาบ นะคะ ถ้าทำงานธุรกิจทำงานองค์กรเนี่ยอาจจะต้องติดต่อประสานงานมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าทำงานส่วนตัวนี่ก็คือการประชาสัมพันธ์การพบปะลูกค้า แต่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรู้เขารู้เราใช้วาทศิลป์หรืออ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้ค่ะ จะทำให้คุณมีคนเข้ามาช่วยอุปถัมภ์พฤษภาเป็นอีกเดือนหนึ่งที่คุณอาจจะเหนื่อยหน่อย แต่สิ่งที่คุณเหนื่อยเนี่ยมันก็ทำให้คุณได้รับผลตอบแทนนะคะ คนราศีมังกรเนี่ยมีทั้ง เครียดเรื่องของตัวเองแล้วก็เรื่องของคนรอบข้างนะคะ อาจจะดูเหนื่อย แล้วก็งานเนี่ยมันก็มีแต่เรื่องจะต้องสะสาง จะต้องรีบเร่งตลอดเวลานะคะ คุณสามารถจะฝ่าฟันปัญหานั้นไปได้ค่ะ ใบที่ห้านะคะจะโยงกับใบที่หนึ่งเพราะว่าใบที่ห้าเนี่ยมันตกตรงตำแหน่งปุตตะ ซึ่งมันมีดาวพระอาทิตย์ นะคะ พระอาทิตย์โคจรไปนะคะ ตกตรงตำแหน่งนั้นก็จะแสดงเห็นว่า คุณอาจจะได้รับโครงการใหม่ๆเข้ามา จะเครียดหน่อยนึงนะคะ แต่ขอให้คุณใจเย็นๆ อย่าไปรีบร้อนทำอะไรให้มันรอบคอบและที่สำคัญก็คืออาจจะเป็นดูแลบริวารหรือว่า สอนงานอาจจะทำให้คุณกลายเป็นทั้งผู้ดูแลผู้ปรึกษาผู้ที่ต้องสะสางเลยทำให้เหนื่อยให้เครียด แต่ไพ่เดอะสเตนนี่ก็ถือว่า สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จแล้วก็ทีมงานก็ยังให้ความช่วยเหลือให้ความร่วมมือดีค่ะ อุปสรรคของคุณนะคะตำแหน่งนี้ก็ถ้าในด้านของของการทำงานเนี่ยก็คือ คุณจะต้องยืดหยุ่นนะคะว่าอย่าเพิ่งไปกดดันตัวเองแล้วกดดันคนรอบข้าง แต่ในด้านดีเนี่ยใบนี้มันจะเหมือนกับคุณอาจจะมีเพื่อนฝูงเก่าแก่หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยทำงานนะคะ มาแนะนำหรือมาชักชวนให้คุณไป ทำธุรกิจหรือทำงานด้วยก็ลองพิจารณาดูค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้ว ชาวราศีมังกรในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยจะมีบางคนที่เริ่มรู้สึกเบื่อกับ กับงานที่ทำแล้วก็อยากจะหางานที่มั่นคง แล้วก็อยากจะได้ผลตอบแทนที่ที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยก็มีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายนะคะไปไปทำงานที่ได้ผลตอบแทนมากขึ้นเหมือนกันค่ะ ใครที่ สมัครสอบแข่งขันก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีนะคะ หรือใครที่กำลังเรียนรู้อะไรอยู่เนี่ยไม่ว่าจะในด้านของโหราศาสตร์ หรือในด้านของภาษาหรือการฝึกอบรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะผลสำเร็จนะคะ สิ่งที่ควรระวังนะคะไพ่ตำแหน่งที่แปด ในด้านดีเนี่ย คนที่คิดไม่ดีกับคุณก็จะห่างหายไป นะคะ แต่คุณก็จะต้องเดินทางแสวงบุญบ้าง แล้วก็แผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรบ้างนะคะ และใบนี้ถ้าในด้านที่ดีเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการได้โชคลาภไม่คาดฝัน แต่อย่าไปเสี่ยงอย่าไปทุ่มเทมากนะคะ อย่าทำอะไรที่เสี่ยงหรือเชื่อใจคนมากเกินไปค่ะ สิ่งไม่ดีนะคะ หรือใครไม่ดีใครคิดร้าย เขาก็จะกลับมาเป็นมิตร แต่ชาวราศีมังกรก็จะต้องให้อภัย แล้วก็อย่าไปลงทุนอะไรที่เชื่อคนง่ายเหมือนจะทำให้การเงินมีปัญหา ใบที่เก้านี่ก็ถือว่าดีค่ะ ว่ามีเกณฑ์ที่จะได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ เรื่องของการงาน ถ้าใครทำธุรกิจก็อย่าเพิ่งไปลงทุน เพราะว่าใบข้างๆก็คือ ยังเหนื่อยกับการปรับปรุงที่อยู่อาศัย หรือบางทีอาจจะต้อง โยกย้ายสถานที่ประกอบการ อาจจะหมดสัญญาอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยอาจจะต้องโยกย้ายอย่างเงี้ยนะคะ ใบเรื่องของการเงินนะคะสองเหรียญ รายได้ของคุณหมุนเวียนดีค่ะ คุณอาจจะมีทั้งรายได้ประจำหรือรายได้เสริม หรือบางทีจะเป็นเรื่องของ ได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ การติดต่อ การขอความร่วมมือหรือแม้แต่ สมมุติว่าบางคนกำลังจะยื่นเรื่องเพื่อขอ ขอสินเชื่อก็มีโอกาสที่จะได้นะคะ โดยภาพรวมค่าใช้จ่ายของคุณก็อาจจะไปเกี่ยวกับคนในครอบครัว หรือมีเกณฑ์ที่จะ ไปซื้อปรับปรุงที่อยู่อาศัยนะคะ หรือบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะแบบซื้อยวดยานพาหนะด้วยค่ะ สำหรับความรักนะคะไพ่เดอะซัน คนมีคู่ก็ ถ้ารักกันมานานก็มีเกณฑ์ที่จะแบบ แต่งงานนะคะ สร้างครอบครัว มีข่าวดีในด้านของ การแต่งงานแล้วก็ทำธุรกิจด้วยกันก็ถือว่าได้คู่ครองที่ดีค่ะ ถ้าเป็นคนโสดนะคะไพ่เดอะสเตน คนโสดอาจจะไปเจอ คนที่ใจร้อนนะคะ งั้นคนโสดเนี่ยต้องอย่าไปคิดมากนะคะ บางทีคุณอาจจะเป็นเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะคะ แต่ว่า ด้วยคนโสดเนี่ยอาจจะไปเจอคนใจร้อนหรือบางที ความรักของคุณอาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะงั้นจะไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ สุขภาพร่างกาย แข็งแรงดีค่ะ แต่ก็ระวังเรื่องของการเดินทางไกลนะคะ การทานอาหาร หรือเรื่องของดินฟ้าอากาศแปรปรวนในช่วงนี้นะคะ การดูดวงของชาวราศีมังกรก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ หากถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามอาจารย์ก้อยมาลินีที่ช่อง YouTube โชคชะตาMoonmakerด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ